คุณเคยรู้สึกไหมว่าในบางจังหวะของชีวิต เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น คอยพยุงไว้ไม่ให้ล้มหนักกว่านี้ เกือบจะเกิดอุบัติเหตุ แต่มีเสียงข้างในเตือนให้ชะลอ เกือบจะตัดสินใจผิด แต่มีบางสิ่งผลักให้รออีกนิด หรือเกือบจะหมดแรงในวันที่มืดสนิท แต่กลับได้พบคนใจดีหนึ่งคนยื่นน้ำใจมาช่วยอย่างพอดีราวนัดหมาย หรือหากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากรู้ว่า เทวดาที่รักษาคนดีทำงานอย่างไร คำถามนี้ไม่ใช่เพียงความเชื่อพื้นบ้าน หากมีเค้าความจริงตั้งอยู่บนคำสอนในพระไตรปิฎกที่บอกไว้อย่างนุ่มนวลและเป็นระบบกว่าที่เราคิด นักเดินทางในธรรมทั้งหลายจึงไม่ต้องเอ่ยถึงปาฏิหาริย์ลอยๆ แต่หันกลับมาเข้าใจ เหตุที่พระพุทธเจ้าทรงเปิดทางไว้ และเมื่อเหตุครบ ผลก็เป็นไปดังนั้นเอง เมื่อพระสูตรกล่าวถึงโลกที่ซ้อนกันของมนุษย์ เทวดา และภูติผีปีศาจ ท่านไม่ได้พาเราไปติดอยู่กับเรื่องลึกลับ แต่พาให้รู้จักระเบียบของธรรม บนฐานของกรรม การกระทำ และความตั้งใจที่สะอาด พระองค์ทรงชี้บอกว่า มีสภาวะของใจบางอย่าง ที่ทำให้เราสมานสนิทกับความเกื้อกูลของสรรพสิ่ง แม้กระทั่งหมู่เทวดา และก็มีสภาวะของใจบางอย่าง ที่ปิดประตูเสียสนิท ไม่ต่างจากตั้งรั้วหนามหันเข้าหาตัวเอง ขณะเดียวกัน พระสูตรหลายบทชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า การรักษามิใช่การดลบันดาลให้พ้นเหตุแห่งกรรม แต่คือการเกื้อหนุนให้เหตุแห่งกุศลได้ทำงานอย่างสะดวก ลื่นไหลปลอดภัยขึ้น เปรียบเหมือนลมที่ไม่อาจแทนแรงพายของฝีพายได้ แต่สามารถช่วยให้เรือแล่นไปทางที่ควรอย่างอ่อนโยน หากมองให้ถึงราก พระพุทธเจ้าทรงให้กุญแจคำว่า ศีล เมตตา สัจจะ และสติ เหล่านี้คือสัญญาณภายในที่ส่งขึ้นไปถึงโลกของเทวดาอย่างเป็นธรรมชาติ ผู้มีศีล เพียงแค่ไม่ทำร้ายสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ และไม่เมามายกำลังตั้งกำแพงแห่งความปลอดภัยด้วยตัวเอง เหมือนบอกโลกทั้งสามว่า ฉันปลอดภัยกับเธอ และเธอปลอดภัยกับฉัน ศีลจึงเป็นภาษากลางที่เทวดาเข้าใจ เพราะเป็นถ้อยคำที่เขียนด้วยการกระทำ ไม่ใช่เสียงจากปากเท่านั้น และเมื่อใจละเมียดด้วยเมตตา พรหมวิหารที่แผ่ซึมไปเหมือนกลิ่นดอกไม้ ในบางพระสูตรก็ยืนยันว่า แรงเมตตาทำสัตว์ร้ายให้สงบ ทำภูตผีให้เย็น ทำยักษ์ให้คลายโทสะ เมตตาไม่ใช่เพียงคำอธิษฐาน แต่คือคลื่นใจจริงๆ ที่ส่งสัญญาณไปยังผู้รับรู้อีกฝ่าย แม้เราจะมองไม่เห็นตามไป การที่พระสูตรอย่างรัตนสูตร เชื้อเชิญหมู่เทวดาให้มาร่วมฟังธรรม และเกื้อกูลเมืองในยามวิกฤตนั้น ไม่ใช่เพื่อฝากชะตากรรมไว้กับสิ่งลึกลับ แต่เพื่อระลึกว่า เมื่อผู้คนพร้อมใจกันตั้งมั่นในคุณพระรัตนตรัย โลกที่ละเอียดกว่ามนุษย์ก็ร่วมยินดีและร่วมจรรโรง ความยินดีของเทวดาที่เกิดจากการเห็นกุศล และยอมรับในความจริงของธรรม เรียกว่า อนุโมทนา และอนุโมทนานี้เองเป็นประตูที่เปิดให้ความช่วยเหลือบางอย่างเกิดขึ้นได้ ความช่วยเหลือที่ไม่ฝืนกฎแห่งกรรม แต่ทำงานในรอยต่อของเหตุปัจจัย เช่น ชี้ช่องให้พบผู้แนะนำที่ถูกคน ถูกเวลา หรือเบี่ยงเหตุรุนแรงให้แผ่วลง เหมือนพายุที่อ่อนกำลัง เมื่อเจอแนวภูเขาใหญ่ของศีลและสติ ในเมตตาสูตร มีภาพงดงามของพระพุทธองค์ ที่ทรงสอนภิกษุให้เจริญเมตตาเมื่ออยู่ในป่า ซึ่งในอรรถกถากล่าวว่า มีเทวดาและภูมิเทวดาที่อาศัยต้นไม้เหล่านั้นอยู่ รู้สึกไม่สบายใจ เพราะมนุษย์เข้ามาแพร่วพานเฝ้ารบกวน ภิกษุหลายรูปเกิดความสะทกสะท้าน พระพุทธองค์จึงให้เครื่องคุ้มครองมิใช่เครื่องราง แต่คือเมตตา เมื่อเจริญเมตตาอย่างเต็มเปี่ยม จิตปราศจากความเป็นภัยต่อใคร ใครๆก็สบายใจ แม้ผู้ที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ สัตว์ป่าและภูตผีทั้งหลาย ก็เปลี่ยนจากความขุ่นเคืองเป็นยินดี ช่วยให้สภาพแวดล้อมทั้งที่หยาบและที่ละเอียดลงรอยกันอย่างนุ่มนวล นี่คือกลไกแรกของการรักษา คือทำให้เราไม่ไปแข็งกร้าวกับโลก แล้วโลกก็ไม่แข็งกร้าวตอบ ในพระสูตรที่เป็นปริต เช่น อาตานาติยสูตร มีกลไกอีกชั้นที่ลึกและเป็นระบบ คือการยอมรับของหมู่เทวดาชั้นผู้พิทักษ์โลกที่มอบ ขอบเขตปลอดภัยให้แก่สมณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นเสมือนประกาศการร่วมกันระหว่างผู้ไม่เบียดเบียนกับผู้คุ้มครองโลกว่า จะไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน และจะอนุเคราะห์เมื่อเกิดเหตุคับขัน เนื้อแท้ของสิ่งนี้คือข้อตกลงเชิงจริยธรรมที่แผ่ไปถึงโลกที่ละเอียด เหมือนเราลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพทางใจ เมื่อจิตตั้งอยู่ในสัจจะและเมตตา สนธิสัญญานั้นก็ทำงานเองโดยไม่ต้องร้องขอ ยิ่งกว่านั้นยังมีมงคลสูตรที่ยืนยันว่าความมงคลสูงสุดไม่ใช่เครื่องราง แต่คือการไม่คบคนพาล คบบัณฑิต บูชาผู้ควรบูชา ตั้งตนไว้ในธรรม ทำงานโดยสุจริต มีความกตัญญู มีขันติ มีสติ สมาธิปัญญาเลย เมื่อชีวิตจัดเรียงเหตุปัจจัยเช่นนี้ ความปลอดภัยก็เพิ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ลองคิดถึงเมืองที่คนส่วนใหญ่ไม่โกง ไม่คด ไม่เบียดเบียน อัตราอาชญากรรมก็ลดลง โดยไม่ต้องพึ่งเครื่องรางใด เช่นเดียวกันในมิติละเอียด เมื่อใจของใครคนหนึ่งตั้งมั่นอยู่กับทางอันถูกต้อง เทวดาผู้รักความสงบก็ย่อมยินดีจะอยู่ใกล้ เพราะความใกล้กันของธรรมย่อมดึงดูดกันเอง เหมือนเมล็ดพืชที่ถูกดิน น้ำ ลม แดดที่พอดี ดึงดูดให้เติบโตอย่างงาม แล้วเทวดาที่รักษาคนดีทำงานอย่างไรในรายละเอียดของชีวิตประจำวัน คำตอบไม่ใช่ภาพของการยกย้ายวิถีกระสุน หรือฝืนกฎแรงโน้มถ่วง หากแต่คล้ายการกระซิบเบาๆในใจ ให้เรานึกได้ทันเวลา ให้เจอคนที่ใช่ ให้งานติดในจุดสำคัญ ให้รถติดจนพ้นเคราะห์ หรือให้ฝนตกจนเราชะลอแผนที่อาจพาไปพบเหตุร้าย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การทำลายกฎแห่งเหตุ แต่คือการใส่ปัจจัยอีกเม็ดลงไปในระบบ ให้รูปแบบของเหตุการณ์เปลี่ยนสัดส่วนอย่างพอดี เราจึงมักอุทานว่า โชคช่วย ทั้งที่จริงคือ กุศลช่วย และหมู่เทวดาเป็นสหายผู้รู้จักธรรม จึงกลายเป็นผู้จัดแจงเงื่อนไขเล็กๆ น้อยๆ ให้กุศลนั้นเบ่งบานได้ผล ในอีกมุมหนึ่ง การทำงานของเทวดาก็อาจมาในรูปของคนดีๆบนโลก ที่เดินเข้ามาในจังหวะสำคัญเหมือนนัดกันไว้ อาจเป็นครูที่หยิบหนังสือหนึ่งเล่มให้ในวันที่เราหาทางไม่เจอ อาจเป็นแพทย์ที่ไม่ยอมลดคุณภาพการรักษาเพียงเพราะกำไร อาจเป็นเพื่อนร่วมงานที่ยืนหยัดพูดความจริงในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยความกลัว หากเราถอยออกไปครึ่งก้าว จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้คือมือของเทวดาในแบบที่เป็นเหตุเป็นผลที่สุด เพราะเทวดาผู้รักธรรมย่อมทำงานผ่านผู้คนที่รักธรรม และผู้คนที่รักธรรมจะปรากฏให้พบในเวลาที่พอดีแก่ผู้แสวงหาธรรม อย่างไรก็ตาม พระพุทธองค์ทรงสอนให้พึ่งตนและพึ่งธรรม เราไม่ได้รับอนุญาตให้โยนความรับผิดชอบให้สิ่งลึกลับ แม้เทวดาจะรักษา แต่ถ้าเราไม่รักษาศีล เราก็เปิดประตูให้ภัยเข้ามาเอง เหมือนเปิดหน้าต่างรับลมเย็น แต่ปล่อยให้ฝุ่นและแมลงบุกบ้านโดยไม่สนใจมุ้งลวด ศีลจึงเป็นมุ้งลวดของชีวิต และเมตตาเป็นกลิ่นหอมที่ทำให้สรรพชีวิตสบายใจ อยากอยู่ใกล้ สัจจะคือโครงสร้างเหล็กของบ้าน ส่วนสติคือไฟฉายในมือเรา เมื่อสี่อย่างนี้อยู่ด้วยกัน บ้านจิตก็สว่าง แข็งแรงและอบอุ่นพอที่ผู้รักความสงบจะยินดีมาร่วมเฝ้าระวัง ลองนึกภาพการเดินทางกลางคืนบนถนนต่างจังหวัด คุณขับรถด้วยสติ สวมเข็มขัด รักษาความเร็ว เคารพกติกา นี่คือศีลในรูปของจราจร คุณแผ่เมตตาในใจให้ผู้ร่วมทางทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก ขอให้ถึงจุดหมายโดยปลอดภัย นี่คือพลังของจิตที่ไม่ทำร้ายใคร คุณมีสัจจะว่าจะไม่หลับใน จะพักเมื่อร่างกายต้องการ จะไม่ฝืน นี่คือความซื่อตรงต่อความจริงของสังขาร และคุณระลึกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ นี่คือหลักที่ใจยึดมั่น พอเหตุครบ ผลก็ปรากฏ ถนนสายเดิมคงไม่ได้เปลี่ยนโค้ง แต่โค้งนั้นไม่กลายเป็นกับดักสำหรับผู้มีสติ คุณอาจเจอรถช้าอยู่ข้างหน้า ให้ต้องลดความเร็วเพียงนาทีเดียว นาทีเดียวที่ทำให้คุณคลาดจากเหตุร้ายข้างหน้าอย่างประจวบเหมาะ ใครจะเรียกว่าบังเอิญก็ได้ แต่ผู้รู้ทางธรรมจะยิ้มบางๆ แล้วกล่าวว่า เหตุแห่งกุศลมันทา เทวดาจึงไม่ได้มายกล้อรถคุณให้พ้นหลุม แต่ช่วยขยับจังหวะเวลาบางอย่าง ให้พอเหมาะกับเมล็ดเหตุที่คุณหว่านไว้ อีกภาพหนึ่งคือสถานการณ์การงาน คุณทำงานสุจริต ไม่ฉวยโอกาส ไม่โกงเวลา ไม่ขโมยผลงาน รักษาคำพูด และดูแลคนอ่อนแรงในทีมอย่างจริงใจ วันหนึ่งเกิดปัญหาใหญ่ เอกสารสำคัญตกหล่น กำหนดส่งกระชั้น ชื่อเสียงของทีมทั้งทีมกำลังเสี่ยงล่ม คุณทำสิ่งที่ควรทำก่อน สงบใจ วางลมหายใจไว้ที่ท้อง แผ่เมตตาแก่ตน และเพื่อนร่วมงาน แล้วลงมือแก้ทีละจุดอย่างมีสติ ในชั่วโมงที่เหมือนเป็นไปไม่ได้ กลับมีคนจากฝ่ายอื่น เข้ามาช่วยด้วยข้อมูลที่เขาเผื่อแผ่เก็บไว้โดยบังเอิญทำให้ปมสำคัญคลายตัวทันเวลา หลังผ่านเหตุ คุณย้อนมองเห็นเครือข่ายคนดีที่คุณเคยให้เกียรติไว้ด้วยความจริงใจ แล้ววันนี้พวกเขาได้คืนกลับด้วยความจริงใจเหมือนกัน เทวดาที่รักษาคนดีจึงทำงานอย่างเป็นเครือข่าย คอยผูกใยของความไว้เนื้อเชื่อใจให้แน่นขึ้น จนกลายเป็นสะพานข้ามหุบเหวในวันที่ต้องข้ามจริงๆ พระสูตรเกี่ยวกับปริตจำนวนไม่น้อยยังชี้อีกว่าคำภาวนาไม่ใช่เวทมนต์แต่การตั้งจิตให้ตรง ให้กุศล เชื้อเชิญความสงบให้มารวมกัน เมื่อใจหมู่มากมารวมที่คุณพระรัตนตรัย ผลของความสงบจึงหนักแน่น พอจะปรับบรรยากาศให้รื่นรม เหมือนเมืองที่เปิดเพลงเบาๆ แทนเสียงตะโกนด่าท้อกัน ลองนึกถึงชุมชนที่หมั่นสวดมนต์ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อหวังสิ่งลี้ลับ แต่เพื่อเตือนใจถึงศีล เมตตา และสัจจะทั้งของตนและของผู้อื่น บรรยากาศของเมืองนั้นย่อมต่างจากเมืองที่คนต่างคนต่างอยู่ คอยจับผิดกันและเขม่นกันด้วยความกลัว เทวดาผู้รักความสงบจะอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ธรรมอยู่ เพราะเขาเองก็เป็นผู้ติดตามธรรม เมื่อธรรมมีที่ทางในใจผู้คน เขาก็มีพื้นที่ทำงานโดยไม่ขัดเขิน อย่างไรก็ดี เราควรเข้าใจให้ชัดว่า การคุ้มครองของเทวดาไม่ใช่ใบอนุญาตให้ประมาท ไม่ใช่เครื่องมือบิดกฎแห่งกรรม หากทำชั่ว ผลชั่วย่อมมาช้าเร็วตามเหตุปัจจัย เทวดาจะไม่ช่วยให้ชั่วกลายเป็นดีได้ แต่วางเงื่อนไขให้ผู้ทำดี ปลอดภัยในการทำดีมากขึ้น เช่น ป้องกันไม่ให้ถูกใส่ร้ายด้วยหลักฐานและพยานที่พอดี ตามกาลตามวาระ หรือทำให้ใจของศัตรูคลายจากความพยาบาทด้วยเหตุปัจจัยที่เหมาะควร เขาไม่ใช่ผู้ตัดสินแทนธรรม แต่เป็นผู้ร่วมมือกับธรรม ดั่งไฟฉายที่ช่วยให้เราเห็นทางชัดขึ้น ขณะที่เท้ายังเป็นของเรา ทางก็ยังเป็นทางเดิม และจุดหมายก็ยังต้องก้าวด้วยแรงของเราเอง เมื่อมองลึกลงไป เราจะเห็นอีกชั้นหนึ่งของการรักษา คือการรักษาใจให้ตรงทาง เพราะภัยที่น่ากลัวกว่าภายนอก คือภายใน เช่น ความโกรธ ความโลภ ความหลง ความท้อแท้ สิ้นหวัง ในยามที่เราอธิษฐานต่อพระรัตนตรัยแล้ว ลงมือภาวนา ใจที่เคยว้าวุ่นก็เริ่มนิ่งลง ความคิดฟุ้งซ่านคลายตัว ความโกรธที่เคยห้ำหั่นอาจอ่อนแรงลง เหมือนเปลวไฟเจอน้ำฝน ความเย็นนี้เอง คือกำแพงเบาๆ ที่กั้นไม่ให้เราไปทำกรรมหนักในเวลาสั้นๆ คำว่ารักษาในภาษาธรรมจึงลึกกว่าการกันภัยภายนอก หากหมายรวมถึงการรักษาไม่ให้เราสร้างภัยใหม่ที่แรงกว่าด้วยมือเราเอง พระสูตรจึงเน้นย้ำเสมอว่า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พึงตั้งตนไว้ในธรรม เพราะตรงนั้นแหละคือป้อมปราการแท้จริง ส่วนความเกื้อหนุนจากเทวดาเป็นเหมือนกำลังพลอาสาสมัครที่ยินดีมาร่วมเฝ้าดู ถ้าอย่างนั้นเราควรทำอะไรไว้เป็นเหตุให้งานของเทวดาเป็นไปโดยสะดวก เริ่มที่เล็กสุดแต่สำคัญสุด ศีล5 รักษาให้จริง ไม่ใช่รักษาเฉพาะโอกาส แม้เผชิญเหตุยากก็ไม่เอื้อมมือไปทำลายความไว้วางใจของโลก จากนั้นบ่มเพาะเมตตาให้เป็นนิสัย ตั้งคำถามง่ายๆในใจว่า สิ่งที่ฉันคิด พูด ทำตอนนี้ทำให้ใครเจ็บไหม ถ้าคำตอบคือใช่ หยุดทบทวน ถ้าคำตอบคือไม่ ก็ไปต่ออย่างอ่อนโยน ต่อมาคือสัจจะ พูดจริง ทำจริง ล้มก็ลุกใหม่ โดยไม่โกหกตัวเอง และสุดท้ายคือสติ ระลึกรู้กายใจเป็นปัจจุบัน รู้ว่าขณะนี้ใจแคบหรือกว้าง ร้อนหรือเย็น ผ่องหรือขุ่น แล้วเลือกให้ถูก พื้นฐานสี่เสานี้เมื่อตั้งมั่น เทวดาผู้รักธรรมก็จะเห็นและเข้าใจเราได้เสมอ เพราะภาษาของความดีไม่ต้องแปล ขอเล่าเรื่องยาวหนึ่งเรื่องที่คุณอาจเคยมีในแบบของตนเอง ชายหนุ่มคนหนึ่ง เติบโตมาในสลัมแคบๆกรุงเทพ เขารู้จักความรุนแรงตั้งแต่เด็ก เสียงทะเลาะเบาะแว้งเป็นเพลงกล่อม ตำรวจคือคนคุ้นเคย เขาเกือบจะเป็นหนึ่งในวัยรุ่นที่ใช้มีดตัดสินใจแทนปัญญา แต่คืนหนึ่ง หลังถกเถียงกับเพื่อน เขากลับบ้านแล้วเห็นแม่กำลังนั่งสวดมนต์เบาๆ แสงไฟสีเหลืองส้มตกที่หัวไหล่แม่ เขานั่งลงเงียบๆ แม่ยื่นกระดาษเก่าๆใบหนึ่ง เป็นมงคลสูตรที่โรงเรียนเคยให้ เขาฟังข้อความที่ว่า อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ไม่คบคนพาล คบบัณฑิต เท่านั้นเอง เหมือนมีบางอย่างขยับในอก เขาตัดสินใจวันรุ่งขึ้นว่าจะหลีกเพื่อนกลุ่มเดิม วันนั้นถูกชวนไปเที่ยวกลางคืน เขาปฏิเสธอย่างเก้เก้กังกัง ถูกหัวเราะเยาะ แต่เขากลับบ้าน ขณะเปิดหน้าต่าง เขาเห็นรถมอเตอร์ไซค์3คัน แล่นฉิวไปบนถนนเส้นนั้น จนตีหนึ่ง ข่าวออก วัยรุ่นมีเรื่องกัน ปลายข่าวมีชื่อของเพื่อนเขา2คนที่บาดเจ็บสาหัส เขานั่งนิ่ง น้ำตาไหล เขาไม่ได้เก่งอะไร เขาเพียงทำตามคำหนึ่งในพระสูตรอย่างทื่อๆ แต่ผลของไม่คบคนพาล คบบัณฑิต ก็เริ่มปรับดนตรีของชีวิตใหม่อย่างช้าๆ ต่อมาชายหนุ่มคนเดิมสมัครเป็นอาสาสมัครสอนหนังสือเด็กยากจน เขาไม่รู้เลยว่า ใครกำลังรักษาเขาอยู่บ้าง รู้เพียงว่าเมื่อทำดีใจมันอุ่น และเหมือนเส้นทางบางเส้นถูกเปิดให้เดินเข้าหาคนที่พร้อมช่วย คนครูใหญ่ใจดี ผู้บริจาคที่อยากส่งต่อทุนการศึกษา นายจ้างที่เห็นความอุตสาหะเป็นต้น วันนี้เมื่อเขามองย้อนกลับ เขาเรียกคนเหล่านั้นว่า เทวดาในแบบที่จับต้องได้ และเมื่อใจสงบพอ เขาก็ยกมือไหว้ เทวดาในแบบที่มองไม่เห็นด้วยความกตัญญู ในเรื่องเล็กๆ เช่นนี้ มีกลไกของพระสูตรอยู่เต็มไปหมด ทั้งมงคลสูตรที่ชี้เงื่อนไขแห่งความปลอดภัย เมตตาสูตรที่ปรับใจให้เป็นมิตรกับโลก รัตนสูตรที่ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง สัจจะที่วางเป็นคำมั่นสัญญากับตนเอง และศีลที่รักษาโลกให้ปลอดภัยจากเรา เมื่อวางเหตุนี้ลงในดินชีวิต เทวดาผู้รักษาคนดีก็มีงานทำ งานของเขาคือการทำให้สิ่งที่ถูกต้องเดินทางได้ไกล โดยไม่สะดุดเกินควร และงานของเราคือรักษาทางให้ตรง ไม่เลี้ยวหลบเข้าซอยมืดด้วยความเกียจคร้านหรือกลัวล่วงหน้า วันหนึ่ง คุณอาจยืนอยู่ริมหน้าต่าง ฟังเสียงฝนตกเบาๆ ใจที่เคยขุ่นเปลี่ยนใสโดยไม่รู้ตัว คุณนึกขอบคุณสิ่งที่คุณมองไม่เห็น นึกขอบคุณคนที่มองเห็นได้ และนึกขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมขายศีลห้าแลกกับความสะดวกชั่วคราวในอดีต ชั่ววินาทีนั้น คุณจะเข้าใจว่า การรักษามิใช่การอุ้มเดิน แต่คือการยืนอยู่ข้างๆ ในความเงียบ ให้คุณเดินบนเท้าของคุณเองอย่างมั่นคงขึ้น ทุกย่างก้าวที่ปลอดภัยจึงไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่มาจากปาฏิหาริย์ของเหตุที่วางไว้อย่างต่อเนื่องด้วยความดีซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุดท้ายนี้ หากคุณอยากได้รับการรักษาแบบที่พระสูตรพูดถึง จงเริ่มด้วยสิ่งที่อยู่ในมือ หยุดทำร้ายสัตว์ เคารพของที่เขาไม่ได้ให้ ซื่อสัตย์ต่อความรักและความไว้วางใจ พูดความจริงอย่างเมตตา ไม่ปล่อยใจให้หม่นด้วยของเมา ฝึกเมตตาให้เป็นกลิ่นประจำตัว พูดแล้วทำให้ได้ ตามด้วยสติที่ระลึกรู้ เพียรภาวนาให้ใจใส เมื่อคุณสว่าง การรักษาก็มีทาง ทางจากตนเอง ทางจากคนดี และทางจากเทวดาผู้ชื่นชมในธรรม และเมื่อถึงวันหนึ่ง คุณเองก็จะกลายเป็นเทวดาสำหรับใครอีกคนหนึ่ง โดยไม่รู้ตัว เพราะงานของเทวดาทำผ่านหัวใจมนุษย์เสมอ ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงวันนี้ หากธรรมะวันนี้ช่วยให้ใจคุณเบาสบายขึ้นบ้าง อย่าลืมกดติดตาม ธรรมะสุขใจ ไว้เป็นเพื่อนร่วมทาง กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ และแบ่งปันเรื่องราวนี้ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อให้แสงธรรมได้ส่องถึงใจของผู้คนมากขึ้น